สวัสดีค่ะ มาเจอกับครูตุ้มอีกแล้ว กลางคืนเข้านอน พักผ่อนเข้าไว้ อย่าเดินเล่นในที่มืดอันตราย กลางคืนเข้านอน พักผ่อนเข้าไว้ อย่าเดินเล่นในที่มืดอันตราย สวัสดีค่ะ ถ้าคุณครูพูดคำคล้องจอง คำคล้องจองวันนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าคุณครูจะพูดถึงเรื่องอะไรคะ กลางคืนเข้านอน พักผ่อนเข้าไว้ อย่าเดินเล่นในที่มืดอันตราย เห็นไหมคะ คุณครูจะพูดถึงกลางคืนค่ะ เด็กๆคิดว่าลักษณะของกลางคืนเป็นอย่างไรบ้างคะ เพราะว่าเมื่อวานเราพูดถึงกลางวันแล้วนะคะ กลางคืนมีลักษณะอย่างไรคะ สว่างไหมเอ่ย กลางคืนก็จะทำไมคะ มืด มืดมิด ถ้ากลางคืน คืนไหนไม่มีดวงจันทร์ ไม่มีดวงดาวก็จะมืดมิดมืดสนิทนะคะ เราต้องใช้ไฟช่วยนะคะ ไฟฟ้านะคะ เข้าช่วยในสมัยนี้ไฟฟ้านะคะ สมัยก่อนก็จะเป็นแสงเทียน แสงตะเกียงนะคะ แต่สมัยเราทันสมัยนะคะ เทคโนโลยีก้าวหน้าก็จะเป็นแสงจากไฟฟ้านะคะ อันนี้เป็นลักษณะของกลางคืนค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่ากลางคืนมีลักษณะอย่างไร ช่วยตอบหน่อยค่ะ มีคนตอบกลางคืนทำไมคะ มืด ไม่มีแสง กลางคืนมี ถ้ามีแสงก็เป็นแสงดวงจันทร์ แสงของดวงดาวนะคะ แล้วก็ใช้ไฟฟ้าเข้าช่วย อันนี้คือกลางคืนมืดนะคะ ต้องใช้แสงเข้าช่วยค่ะ เด็กๆคะ สัปดาห์นี้เด็กๆมาดูพยัญชนะตัวนี้ค่ะ ดอชฎา ดอชฎา ตอปะตัก ตอปะตัก ดอชฎา ตอปะตัก เห็นไหมคะ พยัญชนะตัวนี้แตกต่างกันอย่างไร เด็กๆดูนะคะ ดูตรงที่ทำไมเป็นหางยาวลงมา ดอชฎามีหยักเดียว ส่วน ดอชฎามีหยักเดียว ส่วนตอปะตัก ค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องของลักษณะกลางคืนไปแล้วนะคะ เด็กๆคะ มาดูพยัญชนะที่คุณครูจะแนะนำในวันนี้นะคะ คือตัวอะไรคะ ดอชฎา เด็กๆอ่านตามค่ะ ดอชฎา อีกตัวหนึ่งค่ะ ตอปะตัก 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 ดอชฎา ดอชฎา อ่านตามนะคะ ดอชฎา ตอปะตัก ดอชฎา ตอปะตัก ค่ะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองนะคะ ค่ะ แล้วภาษาอังกฤษโฟนิก สัปดาห์นี้ก็ยังเป็นตัว W W V V V well V well V well V window V wind window window well window well window ฝึกนะคะ ไม่ยากเลยสักนิดนะคะ W V V well V window โอเคนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ